สวัสดีค่ะ ช่องใหม่เนาะค่ะ ยายหลานอลเวงโปรดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มื้อนี้พาหลานหน่อย มาวัดทำบุญ ค่ะเพิ่นจัดซุ้ม ต้อนรับผ้าป่า สงกรานต์เนาะค่ะ งามบ่ สวยไหมคะ
สวย พ่อจะจับตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ น้องพาจับตรงนี้ที่ชมพูด้วยแล้วพอพี่จับตรงนี้ได้ด้วย จะล้ม
มันเป็นหนามเด้อน่ะ อันนั้นมันเป็นหนามนะลูก
ต้นน้ำ
มันเป็นต้นเป็นหนามนะ
นี่ จับตรงนี้ได้ไหมคะ แล้วไปจับก็จับมีไหม จับนี้เด็กแล้วพอมาจับอันนี้ไหม เฮ้ยมีอันนั้นด้วยอ่ะ
ค่ะมาวัดทำบุญเลยพาหลานมาเล่นสุ่มก่อน ยังบ่ทันได้เข้าศาลา
หมองถ่ายรูป
ค่ะหม้องถ่ายรูปงามคัก
ถ่ายนั่นแหน่
เอิ้นตู้เฒ่าถ่ายนำแหน่
มาถ่ายเลย
ถ่ายแล้วจะเด้อ
เอิ้นตู้เฒ่าเข้าไปในหันแล้วสิออกมาได้บ่ล่ะหั่น
ออกมาได้
ฮะ
นิ่ง
ออกมาได้บ่
นิ่ง
แบบนี้
ใส่แม็กจักหน่อยกันเออ
ค่ะสวยค่ะสวย
เพิ่นจับแขนอย่างดีโอ้ยบ่ได้บอกนี่
<laughs> นภาชอบถ่ายรูป เพิ่นชอบแอปแบล ค่ะ สวยค่ะสวยค่ะสวยงาม อะไรเหรอลูก ออกได้สิทำไมจะออกไม่ได้ เพิ่นจัดสวนหย่อม วัดศรีวิทยารามบ้านเหล่าวิชาค่ะ
ออกไปได้สวนได้ปะเนี่ย
นั่นเป็นหอปูหลวงวิชา
ออกไปได้สวนบ่ได้ แต่บ่ต้องเข้าไปนี่นะ
ค่ะ อยู่วัดเพิ่นก็มีการคัดกรอง คนไปคนมาเนาะค่ะเพราะว่า ช่วงนี้โควิดระบาด มีคนชุมนุมเพิ่นก็บ่ให้ชุมนุมเฮาก็ เพิ่นก็มีการคัดกรอง เนี่ยค่ะ นี่คือบริเวณวัด วัดบ้านเฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดผ้าป่ามาเพิ่นสิเฮ็ด ฮั้ว ฮั้วก็เฮ็ดได้สองฝั่งแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกสองฝั่ง สองข้าง
ระวังด้วยระวัง
ผู้ใดมีใจบุญใส่ศรัทธา มาร่วมสร้างได้เด้อค่ะ วัดศรีวิทยาราม บ้านเหล่าวิชา ค่ะ
ลาด มีหลายจัง
นภาเข้าศาลาไหมลูก เข้าไปในศาลาไหม หรือว่าจะเล่นข้างนอก
เล่นข้างนอก
เหรอ จะออกมาได้ไหมถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
ออกมาได้
เหรอ
ลูก ตอนนี้อยากลงแล้ว
เหรอลูก โอ้เก่งจังเลยค่ะ
ลงจิ้ม
เหรอ โอ้เก่งมาก ไปเล่นน้ำเอื้อยไหมลูก ไป
เข้ามาเลย
เข้าไปเล่น เข้าไปเล่นกับพี่ เร็ว เข้าไปเล่นกับพี่
เข้ามาเลย let's go let's go มีแมงวัน
ค่ะ
มีแต่แมลง
นี่ก็เป็นบรรยากาศในวัดเนาะค่ะเนาะ
แมลงสาบมันไม่กัดเรา
ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ โปรดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้องนภากับน้องบดินทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ